เนาะ มื้อนี้คุมเกมเองพี่น้องเพอปั่นบ่สบายหลายมื้อแล้ว เจอแม่นางใหญ่มาคุมเกม <laughs> บ่ได้เฮ็ดหยังเลยพี่น้องโซมเป็นโซมเลย เอาพ่อปั่นไปป้าไว้อยู่บ้านนางใหญ่แม่ก็ กลับมาคุมงานอยู่ ใส่งานบอนเฮาดูดทรายนี่ก่อน ค่ำๆจังสิคอยแล่นเมื่อจอบเบิ่งเพิ่น เป็นไข้พี่น้องเอ้ย เป็น สี่ห้ามื้อแล้วแหละ ตั้งแม่โทรมาหามื้อเช้านี่ว่าโอ้ยคือสิแม่นว่าไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดใหญ่ระบาด อากาศร้อนจักหน่อยสิว่าเป็นหยังอากาศร้อนคือนุ่งเสื้อใหญ่นุ่งเสื้อหนา มันร้อนมันแหมพี่น้อง ก็เลยว่านุ่งอันนี้เข้าไปแล้วสิเย็นๆแหน่น้อยหนึ่ง โอ้ยเมื่อยแห้งพี่น้อง <coughs> ยังดีแต่ว่าสุขภาพแข็งแรงแหน่จ่อยซื่อๆเด้อพี่น้องแต่ว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง <laughs> หน้าโซมๆมื้อนี้เออ ตื่นแต่นอนแล้วก็พากันมาเลยมื้อนี้ใครแน่เป็นวันเป็นมื้อวันเสาร์ ให้นางใหญ่มาเป็นหมู่เนาะ โอ้ยก่อนอื่นก็ขอมกขอบใจ นำ เอฟ ซี เนาะที่เป็นห่วงเป็นใยพ่อปั้นมื้อนั้นลงคลิป พ่อปั้นจก อ่าแห่จกทรายให้คนงานว่าโอ้ยผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยสู้เด้อพ่อปั้นเอ้ยเป็นกำลังใจให้เด้อ เนาะบางคนก็ว่าโอ้ยรักษาสุขภาพเด้อพ่อปั้น อ่าดีไวๆดีก่อนจะคอยมาเฮ็ด ก็ขอบมุกขอบใจหลายๆพี่น้องที่เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ส่งกำลังมุกกำลังใจมาเนาะขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆโอ้ย <laughs> เมื่อยเลยพี่น้อง แล่นไปเอาตีนรถสิบสองล้อรถสิบสองล้อไปส่งแห่ส่งทรายเขาตีน ตีน อ่าระเบิดตีนรถระเบิดมันแตกมันมันฮ้อนเด้พี่น้อง กับตีนรถเฮาเก่าๆแน่ เลยไปแล่นไปเอาอยู่วิระ มาใส่ให้เขา แล้วแหละนี่ก็สิมีแต่ เอาทรายเอาทรายไปส่งอีกพี่น้องเลยไป เกี่ยวไปเกี่ยวมาอยู่หม้องเก่านี่แหละพี่น้อง จะน้อยจะสิได้กลับ เมื่อจบพอปั่นในสิค่ำๆนี่กะ อื้อหือ ดูทรายเฮาสามสี่คนนั่งจะดูจะร้อนอยู่เพราะว่าทรายมันเต็มมันน่ะเด้ ทรายมันเต็ม เต็มหลุมที่เฮา ดูดขึ้นมาไว้ เสือโฟรถไมโครก็ยังเป็นไข่อยู่ห้ากระพดน้ำเกลือวังว่านนี่ อ่าเต็มคุ้มนี่ประมาณสี่สิบกว่าเมตรก้อนพู้นแหละพี่น้อง สี่สิบห้าสิบเมตรก้อนพู้นแหละ ทรายก็งามงาม ได้เวลากลับบ้านแล้วพี่น้องค่ำแล้ว เสียมาหาพ่อใหญ่ปั่นเพิ่นเลยพี่น้อง โอ้ยป้าเพิ่นนอนอยู่เฮือนคนเดียวเลย เออกินยาแดงพระเขาแดงยาไว้ให้แล้ว เดินทางแต่ว่าเป็นเส้นทาง เป็นคุ้มเป็น มีแต่เป็นคุ้มเป็นขี้ฝุ่นเด้พี่น้องเอ้ย ทางแดงเด้ คุณแม่ก็จะเป็นมือกล้องค่ะ <laughs> โซ่มิลีพี่น้อง <laughs>
สบายดีจ้า
ลุยเวียกลุยงานลุยอีหลีลุยอีหลอ ลุยจนลอยลุยจนบ่ได้มีเวลาหดแดงหนาท่าซบ ปากไม่แรงแรงไม่มี ปากบ่แดงแห้งบ่มีเลยพี่น้อง
หลีกก่อนมีแต่ขุด
อืมขี้ดินทรายนี่เอฟแยบเนาะ กองนางพัดเด้พอลุงเพิ่นว่าว่าสิซอยดินทรายอีกได้รถหนึ่ง ตัวนี้ซื้อ รถคันหน้าแล้วสิซอยว่ะ ฟังเบิ่งมื้ออื่นคัน อืมบ่ได้ไปส่งทางใดก็ให้เขาเอามาให้อีกรถหนึ่ง หลานสาวเฮ็ดเฮือนเด้ ซื้อน้ำปลาน้ำลุงและรถหนึ่ง นี่ลุงเพิ่นว่าว่า สิอันนั้นโอ้ทงหัวหลายควยหลาย
ว่า
เสียมาให้ร้านเป็นอีกรถหนึ่งเพิ่นว่า ช่วยช่วยช่วยๆกัน
ไอ้พัดอันตัวไปดองอันนั้นอะไรวะ
อืม พี่น้องพอดีแล้ว
หาสติ๊กกับสติ๊กออกมาเลย
แม่นี่เด้ตื่นขึ้นมาก็มัวแต่เฮ็ดกินให้พ่อเจ้าต้มข้าวเปียกให้พ่อแล้วแล้วก็แล่นเอา เครื่องรถมาส่งให้คนงานอยู่พี่ทางนอกพี่
โอ้โห
เมื่อรถมาเจอรถ มีแต่ขี้ฝุ่น
ในกล้องอะบ่เห็นปานใดเดะตัวจริงนี่ติ
<laughs> ในกล่องบ่อยากเห็นปานใด <laughs> แต่ในชีวิตจริงนี่สิ <laughs> โอ้ยขี้ฝุ่นเทวดาเอ้ย
เห็นแต่ไร่แต่สวนเขาบัดนี้แต่เก่าเป็นภูเนาะ
อ่ะ
โดนแฮ่งกะเต็กเห็นแต่ป่าไม้
โอ้เขาก็ปลูกมันต้นปลูกอันนั้นยางโบงยางพาราไม้เกษณาชะนีเลยเขาปลูกก็ในรถสวนทางกันนะขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ยจากบ้านนางใหญ่มาหาบ้านยานี่ก็ถ้าเป็นเส้นทางดีก็ประมาณสามสามสิบนาทีก็คือสิสิฮอดเนาะอันนี้มันเส้นทางมีแต่คุมสามสิบห้าสามสิบห้าสี่สิบกิโลแถวนี้แหละแต่บ้านนางใหญ่หาบ้านยาเพราะว่าเราดูดแห่ดูดทรายนี่สิดูดอยู่บ้านยาพี่พี่น้อง
นี่อันนี้มันยังตก
เอามาลุยงานกันต่อเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้แม่นางใหญ่ก็คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมาเอาคนงานเฮามาถมดินเมาถมเฮือนให้เขาใกล้จะสำเร็จแล้วเฮ็ดมื้อนี้แหละพี่น้องเอาอีกสองรถสามรถตัวนี้พอดีเต็มโชคคือเก่าพี่น้องลุยเวียกลุยงานโพดหน้าดำคำเครียดโอ้ยสู้เวียกสู้งานพี่น้องเอ้ยเฮ็ดส่ำนี้ก็ยังบ่ส่ำบ้านส่ำเมืองหมู่อันเขาผู้นั่งผู้นอนอยู่เขาคือได้เงินหวาขิง หลังจากถมเรือนแล้วก็เขาจะว่าให้ขุดห้องน้ำให้เขาอีกอยู่วางอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ ถ้าเขาว่าแม่หญิง แม่หญิงก็คุมงานคือกันเด้อพี่น้องเด้อบ่จำเป็นสิว่าต้องผู้ชายเนาะเพราะว่า <laughs> เว้าไปหลายก็พอได้เข้าข้างตัวเองเนาะเพราะว่าตัวเองเพิ่นมีแต่ลูกแม่หญิงเด้พี่น้องสิเข้าข้างแต่ผู้ชายหลายก็บ่ดีคือกันเนาะแม่หญิงก็คุมเวียกได้คือกันเด้อพี่น้องเด้ออ่าลุยกันต่อพี่น้องลุยกันต่อหน้าดำกำเครียดอยู่พี่น้องเอ้ยเอาอีกสองรถผู้นี้แล้วจบอยู่วางที่เฮาถมเฮือนนี้หลังจากนั้นก็เด้ๆๆเขาเจ้าสิให้จกห้องน้ำให้อยู่เฮือนหลังนั้นใกล้ๆกันนี่แหละแล้วพี่น้องสำเร็จไปแล้วนี่แล้วก็รับเงินไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องอ่างก็อ่างก็เดี๋ยวพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์สองครอบครัวพ่ออินปันเนาะสู้เด้อแม่ยิ่งที่สู้ชีวิตคือแม่ยิ่งที่เก่งที่สุดเลยพี่น้อง <laughs> ไผสิคิดสิฝันเนาะว่าแม่ยิ่งเฮาสิมาคุมงานของของโหมดนี่นะพี่น้องเอาเจอกันที่หน้าพี่น้องบ๊ายบาย